พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ครับ แหนงออกเต็มเลยครับนี่ นี่กำลังออกนะครับ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย นี่ นี่ ข้างล่าง อุ้ย ออกหลายครับ เต็มเลยครับ นี่ เนี่ย โอ้ย เพียบเลย โอ้ แดดก็แฮงครับพี่น้อง โอ้ ว่าสิมาเบิ่งว่ามันใหญ่บ่ ว่าสิสับเอาไปเฮ็ดไว้ครับ นี่แหนงออกครับพี่น้อง แหนงนี่ต้มกินกับตำบักหุ่งครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อุ้ย กำลังสิผุดขึ้นพี่น้อง นี่นะ นี่ อุ้ย เต็มเลย นี่ สูงเลยตัวนี้ ใหญ่เลย โอ้ นี่ แหนงหลายคัก มื้อสองมื้อนี่ว่าสิสับเอาไปเฮ็ดดองไว้กินหน้าแล้งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนา